ปื๊ด เอ้ยไปขึ้นว่ะเฮ้ยไปขึ้นว่ะ ขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวตั้งลำก่อนไม่ตรงว่ะ โอ้โห โอ้พระเจ้าพระเจ้า โอ้พระเจ้าเดี๋ยวโอ้พระเจ้าเดี๋ยว พระเจ้าช่วยเดี๋ยวโอ้คุณ โอ้ ขึ้นไปขึ้นไป โอ้พระเจ้าพระเจ้า ไม่กลัว <coughs> ไม่กลัวโดนรถไฟชนเลยลูกพี่ โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆมาเลยพี่มาเลยพี่ รถไฟมันเพิ่งไปมันจะมาได้ยังไงอะใช่ปะล่ะแหม ปึ๊บค่อยๆเหยียบมาครับค่อยๆเหยียบมา โอเคใจเย็นครับใจเย็นนะครับ เย็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้โหดึงดังดึงดังว่ะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมผมจะปิดวิดี